ท่านผู้ชมครับท่านเห็นไหมครับมะลิที่ หยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับก็ มีการเจริญเติบโต พอสมควรนะครับแต่เมื่อใส่แหนแดงร่วมกับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ จะมีความเขียวนะครับ ดอก เยอะมากนะครับ นะครับนี่นะครับอันนั้น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งก็ ทำให้ดีอยู่แล้วอันนี้ ใส่แหนแดงดี ขึ้นไปอีกนะครับดอกใหญ่นะครับ มะลินะครับ มะลิท่านใดไม่ไม่ค่อย ออกดอกนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หรือ แอท ดรกร นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ ดกด้วยใบเขียวด้วย หาไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ โดยใช้แหนแดงนะครับร่วม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ